โคตรเจ้าก็ได้ให้
ยังว่าอยู่นี่นะ เออลงซุ่มพรมันนะ
ผู้ใหญ่บ้านใดเนาะค่ะ
ทุ่งสวรรค์หมู่สิบสามทาศิลาครับ
เดี๋ยวสิเอื้อนมาใหม่อยู่ เออ
มาเขาเว้นบ่
ครับมาเขาเวียนมาเขาเวียนพอดี
เดี๋ยวสิเอื้อนกลับมาใหม่
ครับ ครับได้ความได้พูดน้ำเพิ่นพอดี
ทำไปบ่
เดี๋ยวพยายามไล่หลาย
เอาพวงมาไล่น้ำเพิ่นหอย
ให้นายของตรงนี้ แค่นี้
แต่ละคนพ่อนี่แล่นเอามีดมาไหม
เป็นเรื่องของนายที่อย่าพูด
ศูนย์มาแล้วครับตอนนี้
มาแล้วบ่สู้
นะครับมื้อนี้มาเขาเวียนพอดีนะครับ จะเอาตัวดีฝาก เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ตอนนี้พิธียกเสาเอกกองร้อยอสอำเภอสองดาวนะครับ รอลุ้นกันตอนนี้ถูกเสียงไทายกำลังนะครับ
อันนี้เขาเขาหยอกแนว บัวที่แล้ว โอ้ยังไม่ได้เมื่อสามมื้อเลยเด่นตั้งแต่วันพุธ ยังไม่ได้เมื่อเลย โอ้ได้ ดำดำเข้าเข้าดำดำเข้าไป
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกิริยายตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังชิลาโภนิรันตลังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเตงสะพุเตลาโภมหาโภโคมหาเตโชมหาปุญโญมหาปัญโยปิโยนาคขันตปริตัง ปิยังมะมะนะชาลีติอุอากสะนะชาลีติเงินทองไหลมานะชาลีติโชคลาภไหลมานะชาลีติการงานไหลมานะชาลิติผู้คนไหลมานะชาลีติ นกได้บันได้ อะยันโต โพธิยาโมเลสังกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยานสุชยมังกเลอปราชิตบัลลังเกสีเสปตวิโปกเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอังคาปัตโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโน กัมมังปณิธิเตปทะกินาปทังกินานิกตวานรพันตัตเท ปะทักขิเน สาธุสาธุนะจงรวยโมจงรวยพุทธจงรวยข้าจงรวยยะจงรวยรวยด้วยนะโมพุทธายะสาธุ
เก้า
รวยรวยรวยเด้อ
เอาครับตอนนี้ธูปเสี่ยงทายก็ เก้าชัดเจนนะครับ
เอาแค่หนึ่งเพื่อนลุง นายเป็นลงนะ
เห็นชัดเจนละเก้านะครับ เอฟ ซี ตัวที่สองน่าจะเป็นสี่นะครับ สองตัวครับ สองเบิดแล้ว แมนครับ
เอาเงยข้างใต้มีอีกอยู่ตัวนึงศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์
นี่เก้าศูนย์อีหลีละ
เห็นแต่เก่ามันเป็นเก่า
ข้างล่างศูนย์ศูนย์มันหกมาก
หก ค่อยเห็นหกได้
เพราะว่าเพราะว่าเลขสี่มันจะต้องเป็นอย่างนี้ มันจะมันจะบ่ยาวลงมาจังสี่เลข
มันหกแม่
เก้าศูนย์ศูนย์ครับ
ศูนย์เหรอ
เก้าศูนย์ศูนย์
เก้าศูนย์ศูนย์
เมื่อกี้ตาเป็นคัก
เก้าศูนย์ศูนย์เก้าหกศูนย์เก้าศูนย์ศูนย์เลขศูนย์เลขศูนย์ เออแล้วแต่ไผเก้ามีสองอันก็แม่นบาง
นี่ด้านเดียวเหรอครับ
ทูบมันมีด้านเดียว
น้องน้องน้อง
เก้าศูนย์ศูนย์ เห็นว่าคือกันมาครับศูนย์หกหกศูนย์จัดไปศูนย์เก้าเก้าศูนย์
กับหกศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์เก้า
ครับหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันครับ
อันเพิ่นก็บอกว่าตัวเดียว
อ่า เอฟ ซี แคปหน้าจอเลยนะครับ
ดูด้วยกันเลขไม่เหมือนกันหมด
เก้าศูนย์ศูนย์นะครับเก้าศูนย์ศูนย์
มันเลขมันสีตาคอยอะพวกประกอบ นะพี่ยอนนะ
นะครับตอนนี้พิธียกเสาเอกเสาโทก็เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็ทางแอดวิไล ครับได้ตัวเลขแนวทางครับมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องพร้อมนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์นะครับ ธูปเสี่ยงทายจากพ่อพราหมณ์นะครับทำพิธียกเสาโทเสาเอก นะครับกองร้อยอสนะครับหรือว่า กองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับอำเภอสองดาวครับมื้อนี้แอดวิไลมาเขาเว้นพอดี นะครับมาทันเวลานะครับยกเสาเอกเสาโทพอดีแล้วก็มีธูปเสี่ยงทายจากพ่อพราหมณ์นะครับได้เก้าศูนย์ศูนย์นะครับเก้าศูนย์ศูนย์ เอาครับมักชอบพิจารณาแคปหน้าจอกันนะครับ เอาครับหลังจากเบื้องภาพบรรยากาศสดๆนะครับพิธียกเสา เอกเสาโทนะครับกองร้อยอสเป็นที่เรียบร้อยนะครับเลขธูปที่ออกมานะครับได้มาที่ เก้า ศูนย์ ศูนย์นะครับแอดวิไลจะตัดให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นำนะครับ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ ที่อยู่อำเภอนะครับบางคนก็เห็นว่าเป็นเลขหก นะครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับตามแอดวิไลเบิงนะครับมันจะเป็น เก้าศูนย์ หกศูนย์ ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กลับเอานะครับ อ่าให้กลับเอา อ่าเดี๋ยวเติมอีกนะครับ เอฟ ซี ศูนย์ศูนย์ อ่ามันเป็นเลขธูปนะครับมันต้องเป็นบนล่างแน่นอนนะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับนี่ให้คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกลับด้วยนะครับ อ่าให้กลับนำ นะครับเพราะว่าเป็นเลขธูปนะครับ ไม่ใช่เลขสูตรคำนวณนะครับ ถือว่าไปเขาเว้นมือนี้นะครับถือว่า แอดวิไลไปเขาเว้นประจำเดือนนะครับถือว่าโชคดี ไปพอดีนะครับทาง นายอำเภอพร้อม หัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ทำพิธียกเสาโทเสาเอก นะครับกองร้อยอส หรือว่ากองร้อยอาสาสมัครรักษาดินแดนนะครับของอำเภอสองดาว อันนี้คือหลักฐานการลงคลิปนะครับลงให้วันที่นะครับคุณพ่อคุณแม่ให้เข้าใจด้วยครับการเขียนวันที่ นะครับเพราะว่ามี คุณพ่อคุณแม่ได้โทรเข้ามาถามว่าแอดวิไลลงวันที่ผิด ลงไม่ผิดนะครับงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนี้คือลงให้วันที่นะครับก็คือมือลงคลิปแนวทางนะครับ ลงวันที่มือนี้วันที่สิบ แปดนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าไม่ใช่ว่าหวยออกวันที่สิบแปดนะครับ คือวันที่ลงคลิปคือวันที่สิบแปดเมษายนนะครับให้เข้าใจเด้อคุณพ่อคุณแม่ นะครับ ลงให้วันที่สิบแปดคือมือลงคลิปนะครับว่ามันมือหวยออกนะครับหวยออกคือวันที่สองพฤษภาคมหกแปดนะครับ นี่คือเลขธูปนะครับคุณพ่อคุณแม่เลขธูปยกเสาเอก มักชอบแคปหน้าจอกันนะครับ เก้าศูนย์ศูนย์นะครับถูกแอดวิไลได้จับออกมาให้นะครับเก้าศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ศูนย์ศูนย์กลับด้วยนะครับแนวทางจะต้องเป็น สามารถไปบนไปล่างได้นะครับเพราะว่าเป็นเลขธูปนะครับจากล่ากันไป โศกๆมันๆกันสุขุสุขคนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ